ตกปลาอะไรคุณฐานันดร
ฮะ
ตกปลาอะไรคะ
ผมก็มาตกปลาช่อนหน่อยนะครับน้องๆ
โอ้โหเอาจนได้
เอ้าก็ผมบอกแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
เอ้ามันเคยเล็กอะครับคุณแสงเดือน
นี่ตัวใหญ่บันเริ่มเลย
โอ้ยทำอะไรนะครับ
น้ำยาขนมจีนกะทิ
<laughs>
พรุ่งนี้
โอ้โห หาแต่เรื่อง <laughs> หาถุงก๊อบแก๊บ
เดี๋ยวเอากลับบ้านเลย
หาถุงก๊อบแก๊บมาใส่ที่แสงเดือน
เดี๋ยว อือหือ
ตัวเดียวไม่พอแล้วถ้าแสงเดือนบอกว่าอยากได้น้ำยาหนม
โอ้ยปลาเผาได้เลยเนี่ย
ฮะ
ปลาเผาอีก เดี๋ยวไปหาถังก่อนนะ
โหจัดมาหาถุงเลยแม่
อ่ะ
หาถุงหาถุง
โชว์ก่อนดิ
ฮะ
โชว์ดิมันตัวใหญ่แค่ไหน
ไม่ต้องจับหรอกคือมันแบบมันเล็กอะครับน้องๆ
ตกกว่าจะได้
<laughs> โอ้ กี่ทีเอง
เดี๋ยวไปหาถุงกันนะ
เฮ้ยแต่โทรศัพท์พ่ออยู่ไหนก่อน ครับตัวนี้แสงเดือน
อันนี้ตัวที่สองใช่ไหม
ตัวที่สองครับตัวโอ้โหดูกดคันเนี่ยแม่
โอ้โห
โอ้โห น้ำแห้งอะครับน้องๆ โอ้โห
ไหนอ่ะ
เชด
เดี๋ยวโทรศัพท์จะร่วงไหมเนี่ย
ดูดิ
ไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับน้องๆอุ้ยชะโดแม่
ไหน ว้าย
ชะโดชะโดชะโดแล้วชะโดแล้ว
เราจะขึ้นยังไง
ชะโดแล้ว
เราจะขึ้นยังไง
เฮ้ยแม่ถ่ายไว้
ถ่ายแล้วนี่ไง
ดีๆ เฮ้ยไหนบอกว่าชะโดไงเขียวอ่อนเป็นพระอินทร์เลย
เราจะเอาขึ้นยังไง
เออนะเดี๋ยวไปตรงโน้น
อ่ะแล้วพ่อไปไง
ก็เดี๋ยวเลาะริมไปไง โอ้ย
อ่ะ ต้องเอา
ก็ชะโดครับน้องๆเขียวอ่อนเขียวอ่อน
วันนี้ไม่ได้กลับบ้านแล้ว
โอ้โห โอ้โหชะโดครับว่าแล้วทำไมช่อนมันใหญ่จังวะ
โอ้ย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 
มัดถุงไว้ก่อนแม่เดี๋ยวมันโดดออกนะ มาตักถุงก่อนเลยชะโดครับน้องๆ
ถ่ายพ่ออยู่ไง
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่ ชะโดครับน้อง้ๆชะโดนะครับ
โอ โน่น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 
โอ้โหเขียวอ่อน
โอ้ย
โอ้โหถ่ายไว้ถ่ายไว้เป็นไงแม่ แม่ไม่เคยเห็นชะโดกัดเหยื่อดิ
ใช่ครั้งแรก
นึกว่าไม่มีตัวนะครับบ่อนี้ชะโด
เอาขึ้นยังไงล่ะครับ
นั่นไงปัญหา
เอาขึ้นยังไงล่ะครับ
นี่ไงปัญหาของเราล่ะ
ทุลักทุเลมาก
ใช่แม่ถ้าอยู่ในเรือดีมากเลย เลาะริมเลาะริม
แล้วจะลงไปทางโน้นยังไง
ก็นั่นแหละคือปัญหาแหละ แต่ปลาหมดแล้วแม่ลอยแล้ว
จะลงไปไง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย
เอา
อ้าวบัว หย่อนลงมาแม่ค่อยๆหย่อนลงมา
หล่อนแล้ว ได้ไหม
ได้เลย เอาปล่อยคันลงมาให้พ่อ
เอาปล่อยไงวะ
แล้วก็หล่นลงมา เย่ โอ้โห พระชโดนครปฐมอะครับ โอ้โห ไม่เล็กนะครับ แม่มาดูดิ เหนื่อยอะ
โอ้
อย่าร้องดิ แม่ไปเอาครีมมาก่อนไปไอช่อนเล็กไปเลย นี่ดูคันเวทนะ เวท62เอาไอโดไซส์นี้ขึ้นมาได้นะครับ
นี่ประมาณสักกิโลเนี่ย
พ่อตีว่า3อ่ะ 3-4 อ่ะ
โอ้
เป็นไงแม่
อย่ามอก โอ้ เอาจนได้นะครับ สรุปบ่อนี้มีชะโดนะ
นี่ครับ
ดู
แต่กัดเหมือนไอช่อนนะแม่
เมื่อกี้นึกว่าไอช่อนเนาะ
ใช่น้ำหนักมันไม่ทิ้งตัวมันกัดอ่ะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บสายก่อน เหนื่อยนะครับน้องๆแล้วดูคันนะแม่ ช็อกหน้า20 ปอนด์ สาย 0.8 คันจีแคกนะครับลอกเลยว่า โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวกัดทิ้งไม่ทิ้งตัวนะแม่กัดเหมือนช่อนเลยส่วนบ๊อบเลยแม่ดูดิ
โอ้
อ่ะแม่ดูใกล้ๆ
ดู
อ่ะเดี๋ยวเทียบรองเท้าให้ดูนะแม่คือเนี่ยแม่บอกจะทำอะไรนะ
น้องถ่ายทำไม่ไหวแล้ว
ฮะ
ตัวใหญ่มาก
ใช่เหรอ
ดูคิดเอาแล้วกันดู ใหญ่เกิน
อ่ะมา เดี๋ยว ให้ดูนะครับดูไซส์นะโอ้พ่อยังไม่อยากจะกล้ายกมาเลยมันเมือก ชะโดนเมือกมากนะครับ มา เดี๋ยวให้ดูสวยๆกัน
สวยๆ
เสียวมันกัด <laughs> บับเข้ามาที่เวอร์เลยนะแม่
<laughs>
มา เป็นไง
โอ้
ใหญ่ไหม
ใหญ่
3 โลต้องมีนะครับตัวนี้นะ
อ่ะได้
อ่ะนี่นะครับ ชะโดนครปฐมนะครับหน้าบ้านนะที่ตามหามาเลยนะครับนี่นะไซส์สวยไหมแม่
สวยค่ะ ตัวใหญ่มาก
เขียวอ่อนเลยใช่ อ่ะโอเค โอเคนะครับ เอาขึ้นมาถ่ายรูปมันเสร็จเราก็ปล่อยนะครับตัวนี้ อ่ะปล่อยนะครับอ่ะไปดิ อ่ะรอดอยู่แล้วครับตัวนี้นะครับ ไปละ โอเคปล่อยนะครับ